คือมาแหกแคมแท้
อยากจะพาแม่ลงแคบ
ฮอดครัวฮอดครัวจอดให้แม่ลงเด้อแม่ยา
ขยัน
<laughs> ไก่ใส่แม่ขึ้น โง่เนาะพี่น้อง เอาไปใช้แดนอันนี้ นี่พื้น เอาโกยลูกบ่เห็นกองพื้นแม่
ตอนนี้ก็เก็บดอกซากุระลาว เก็บใส่ธงนะพี่น้องก็คือว่าดอกผักติ๋วหั่นแหละบ่แม่นดอกซากุระดอก กาสบายดี เอฟ ซี หมดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศมื้อนี้ก็มาพบกับสองแดนเมืองชนคือเก่าเนาะพี่น้อง ก็คือว่ามื้อนี้นะแสดงกับแม่ฮะสิไปเอาพืชเนาะพี่น้องไปเอาพืชอยู่สวนไอทีมเนาะก็มีพี่น้องหลายคนถามว่าเฮือนแสดงกับหาน้ำปั่นไอ้ดำแล้วก็เที่ยงเอยทีมหาใกล้กันสำได้เนาะพี่น้องมื้อนี้แสดงกับสิถ่ายตั้งแต่ทางออกเฮือนจนฮอดหน้าไอ้ดำเลยเนาะพี่น้องแสดงกะสิขับแสดงไปเอาพืชเนาะพี่น้อง สามเถื่อเลยพี่น้องสิขับนี่แม่เพิ่นกำลังขับมาเบิ่งกันพี่น้องว่าสิขับได้หรือบ่อ่าจะคือรีบไปเหยียบซะรถทีบหน่อยด้านค่ะ ไหนว่าแม่
เบิ่งได้พาแม่ตกนะ ตอนนี้กำลังออกเนาะพี่น้อง
ขอได้เนาะ
คอยไป คอยไปตอนนี้ห้าเจ็ดโมงก็สิบ่แล้วสิบ่ฮอดบ่ รถเด้อตอนหนา นี่พี่น้อง มีงัวน้อยตัวหนึงอยู่หน้าบ้านแม่น้อง dream
ขอไป
คอยไปเนาะพี่น้องไปไว้บ่ได้ บรรยากาศการเดินทางเนาะ คือมาแหกแคมแท้
อยากจะ อยากจะพาแม่ลงแคบนะ
ฮอดครัวฮอดครัวจอดให้แม่ลงเด้อแม่ยา
ขยัน
<laughs> แม่ยาตกครัวพี่น้อง อันนี้ก็เป็นสิเป็นสวนเพื่องของป่าเนาะอันนี้ก็เป็นสวนอ้อยของพระเจ้า จะได้ว่าคอยไป
ซาเล้งนี่สิบ่ไปตั้มมาผู้ได้มีคอสิมาตั้ม
อยากจะเข้าตั้ม สวนแสดงก็จะบ่ตั้มเขาเจ้าว่ะ นี่
นี่ทางนานี่ก็หาน้ำปลาในดำเนาะ
แม่ นี่ก็มาหอดเพื่อนเขาแม่งัวเนาะอันนี้ เพิ่นปลูกข้าวเพิ่นว่านะปลูกข้าวกับเขาก็เริ่มสุกแล้วเรื่องแต่ นี่บรรยากาศ ถ้าเด้อมาคุดจิรอมืออื่นเด้อ ฮะ บ่
ใส่รถจ้า
ตอนนี้ก็เว่ากับแม่ลากเนาะว่าชวนก็ไปคุดจิรอเนาะพี่น้อง
ว้าวบ่หรือห้อง
ห้อง เพราะว่าเพิ่นว่าเสียสลิงไปบ่บ่เสียรถจักร
ได้หอยได้หอยมาได้ดัง
นี่หอน้ำปั่นเลยเนาะพี่น้องแต่เพิ่นบ่ได้เปิดเพราะว่าเพิ่นค่าเฮ็ดเฮือน เพิ่นก็เลยหยุดก่อนเนาะ
หาทางได้แม่
เขาใส่เที่ยงเอยเทปก็แล้ว
เจ้าบริยานบ่แม่
บ่
เออ
ธรรมดา
มาคือว่าหยาดแล้ว
อย่าแต่เกิบเฮีย <laughs> ค่อยๆเด้อเพราะว่ามันสิเข้าอันเที่ยงหน้าเลยที
จอดรถก่อนแล้วเว้ย
โง่หรอบ่ ให้แม่ลงบ่
โรคอะไร
ลงลงไปได้ เพื่อความปลอดภัยสิลงก่อนนะพี่น้อง ตอนนี้รถกำลังมาเนาะ
ถ้าไปก็วิ่งมาบอกค่ะ
แม่นมาหอดเฮือนเบาตุง เบาตุง จักเบาตุงยังบ่ฮู้ส่องเพิ่น มามามาเร็วๆ ไป ครั้งแรกบ่
พักพัก
<laughs> เด้เบาตุงเพิ่นเนาะพี่น้องเพื่อนเพิ่น ไป ไปทางหอมสวนเขาบ่ดำทางรถวิโก้พู ไปผูก ต่อหน้ารถวิโก้พู
อยู่ไปเขาวิโก้เขาปะ
บ่บ่เขา นี่ ผูไปทางรถวิโก้แล้วผู มันมีดอกหอมเขานะฮะ ตอนนี้ก็มาหอดเที่ยงแม่น้องนิ้วเนาะพี่น้องตอนนี้ให้เสาแดน ขืนมาผู้เดียวเนาะเพราะว่า แม่บ่กล้าขืนมันหอมแม่ก็แป้งทางให้ลูกสาว มันมีแม่ตะโลตะเลเพราะว่าดีโดยเพิ่นมักลิ้นใหม่เนาะพี่น้อง ก็เลยแป้งทาง เขาหอมนี่เออ อืม นี่ก็จะเป็นเพื่อหางเพื่อนเบาดำเนาะพี่น้องยังบ่ได้แล้ว นี่ก็เป็นสวนมันเพิ่นล้มบ่นาง เออล้มแล้วให้มันล้ม ล้มล้มประตูหรือว่าตั้มประตู ล้มบ่ ไป ป้าบุไปอ่ะอ่ะ <laughs> นี่พี่น้อง มาทางหลัดเนาะเพราะว่า พอสไตล์คนจูดป่า
ก็คือว่าพื้นให้แม่มาห้าวันแล้วพี่น้องพี่น้อง เจ้าสิบ่แม่จะบ่ขึ้นบ่
อืมคือ บอคือไก่เนาะ ไก่ใช่แม่ขึ้น โง่เนาะพี่น้อง ก็สิเป็นเดินเขาสไตล์เพราะว่า พอคน เอารถดุดเนาะ เอาไปใช้แดนอันนี้ นี่พื้น เอาโกยลูกบ่เห็นกองพื้นแม่ บ่มาเพนี่พื้นแม่เนาะพี่น้องพื้นแม่แก้วห้าไหวลายมือเลยเพราะว่า บอมาโลด หาลายลายมือแล้วแต่ แม่แก้วหาบสองมือเนาะพี่น้องเจ็บแอว ก็เลยซื้อน้ำมันใส่ซาเล้งป่า ให้ซาแดนเฮียนครับ ถ้าหาบ ก็มันก็สิบ่ไหวเนาะเพราะว่า กล้องใหญ่เติบ เมื่อยมันใกล้ ไว้ไว้น้ำมันป่าเมดเด้อ หรือว่าสิโง่โลดได้เพราะว่า พอโง่ไปพุ่น โว้ย ถอยหลังครับ <laughs> สิรอดอยู่บ่
ก็คือว่านั่นพี่น้องแม่ว่าไปซักพี่ทางพี่ว่าพื้นจะได้คิดว่าโมงแม่จะได้มาหาเนาะพื้นนะนะพื้นแม่
จิกไม่ติ้ว
บ่คิดว่าพื้นจะให้มาเอาค่ะพื้นก็มองมองมองเขาเคยเอาค่ะได้ มาพื้นมาจี้
บ่ป้ายมันสิคำ
ก็คือว่าแม่เพิ่นหาไปเนาะพี่น้องแล้วก็เพิ่นเจ็บแอวก็อีดูก็เนาะ คาเสลงก็ยังบ่แข็งค่ะโซ่มากพี่น้อง อีดูแม่ ขับเสลงลูกน้ำมัน
โอ้น้ำมันบ่ได้เปิด ปิดน้ำมันพัด ไป ไปทางพิษ
โมเมนต์มาทำพิษมึงโลน
<laughs> โง่โหลดวะ
เขาเหมือนที่ฉันไม่ได้ยางนี่จะสิขึ้นหน่อย
บ่ยัง
เชียไม่ยาก นี่เป็นน้องพื้น ถ้าเอาสลิงมาเอานี่เขาได้ลายได้เนาะไหมเนาะ
แมน
จะมาพันด้วยจะมาเก็บไหม
พันสองมือ หาพื้นใต้สองหาบเลย
ต้องเรียนให้เป็นระเบียบเนาะ
แมน
คือมันคือขดอะไรเนี่ย
เอาไปโหลดเนาะพี่น้องบริติพื้น ถ้า
ใครกลัวหาได้ไหมเนาะใส่สลิงเนาะ
ใครกว่าหาบ ถ้าซื้อกะบ่มีเงินเนาะพี่น้อง
คือจะเจ็บหมดแค่
ว่าถ้าซื้อกะบ่มีเงินประหยัดไปอย่างหนึ่ง หาไปนำเนาะพอมันมียังสิมาพันอีกพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เพิ่น จูยังบ่ได้หมด
วันที่มาอาบจากบ้านก็บ่ได้มาเนาะ
แม่น
คนจะไปเรื่อยๆนะพี่น้อง เดี๋ยวจะได้มาเฮ็ดซ่องผักบ่
เออเฮ็ดซ่องผัก แล้วเอาเฮ็ดสียาวๆเด้เห็นบ่
ยาทางงานนี่
ยาวทางหน้า แพนด้าก็มา แพนด้าแพนด้า
เพื่อนกับเพื่อนอันนี้ข้าวเผาร้อนเลยจ้ะ
พื้นอันตัวดำนี่พอเช้าตายเพิ่นจูด ได้บัดไผ่หมอดแล้วก็ แม่แก้วก็พันเอาสิได้มัน
สู้ใช่ไหมฮะครับเฉลิง
คือ
คือสิบร้อย
พื้นมันยังงามอยู่พี่น้องกาบมันแต่ทางในมันยังเป็นแกนอยู่พื้นเมจิก ดั้งกระโหลกเป็นฐานพร้อม
ทางนอกเบิ่งคือเผาเนาะ คนไปเรื่อยๆนั่นเนาะ
ให้แสดงคนเนาะพี่น้อง
ก็คือว่าจะเฮียแสดงให้เที่ยงไอทิพย์ก็บ่ใกล้เนาะ จะทายค่ะเดี๋ยวบ่
ค่ะ
ค่ะ แม่จะว่ามาตอนสิงูเขาทางเรือนเออแม่ตอนสิงูขาเที่ยงไอทิพย์แม่จะมาสิโลมายาน
อย่าเนาะพี่น้อง อย่ามันปีน
ส่งคนนี้พี่น้องก็สิคุ้นเคยเนาะ นุ่งทรงแม่
แม่กับลูกใส่น้ำกันบ่ ช่องที่ช่องโหลดผู้พยนต์นะ นี่พื้นเนาะพี่น้อง เบิ่งขึ้นหน่อยนี่ หลายเติบ เมื่อนาก็ข้ามันบ่หมดก็ มามาเอาอีกพันเติมอีก
พัดตื่มพัดตื่มไปเลยไม่ได้ชิมอน ไหนซองโดดอันนี้
เอาเอาพื้นดิบขึ้นก่อนบ่ได้จังเอาพื้นใต้เนาะพื้นใต้ก็ยังกิ่งหนึ่ง หาบบ่น่ะน่าตัวเจ็บแอวแห้งอะไรจนไปบีบ จะได้มีแห้ง
พื้นมันโขดแล้วมันใส่หยาเนาะ
ยามัน พื้นดำก็มี
อย่าคือสิอย่าคือว่าไปหยาในกองไผ่เขาที่พื้นดำว่าบ่แม่
เป็นด่ากันรออยู่นอกมันเข้าบ่ได้เด้นะ
อ้าว เขามีรถไทยอยู่บางอย่างนี่ขี่เขาไม่รู้
ตะกี้ว่าสิกล้องอยู่นอกแล้วก็ ย่านเพิ่นเฮ็ดหัวเนาะพี่น้องก็เลยว่า
เขามาใน
คนเข้ามาใน ถ้าป้าอยู่นอกนึงเทื่อยันคนเอาเนาะเพราะว่า
บ่อยากเพิ่นเห็นหัวแล้วมันสิบ่มีทางออกเนาะ
แม่น
พื้นมันก็ การจัดก็มันก็บ่อยากละเอียดปานใดเนาะ
แม่น
พื้นนะนะการสันดำเนี่ย นี่คือมาขวัดถัง
แม่สไตล์ว่าให้เอาพื้นตัวตัวสีใต้เนาะพี่น้อง ดูนะคะพอสไตล์เพิ่นว่าสิจูดถ่านมาแล้วเพิ่นก็บ่ได้จูดเพิ่นก็เลยปะ เพิ่นว่าเก็บเอาโลดเพิ่นว่า แม่น้อง dream ก็ว่าสิบ่เก็บบัดนี้แสดงเอาสเล้งมาก็สิได้เอาใส่สเล้งแล้วบัดนี้
สิเอาใหม่บ่
เอา
เอาจากรถมันเนี่ย
เอาโลดหนึ่ง มื้อหน้ามาเอาอีก
คือมันอันนะ
เฮามาเฮาก็ใส่น้ำมันให้ป่าเนาะพี่น้อง ถ้าบ่ใส่ไปบ่ได้เพราะว่าน้ำมันป่าเพิ่นก็บ่ได้ใส่เพิ่นบ่ได้แก่น้ำ มื้อหนึ่งเพิ่นว่า เพิ่นว่าสิเติมมื้ออื่น
เพราะมันไกล
ถ้าหาบนี่ เมื่อเอาพุ่นเช้าเมื่อเทื่อหนึ่ง เรื่องเทื่อยางหาพื้นน้ำทางผู้ละคนเขาก็หัวแม่แม่แก้วเนาะพี่น้องว่าโอ้ยว่า หาพื้นว่า ผู้ละคนเขาก็หัวผู้ละคนเขาก็บ่หัวเขาก็อีดู แต่ละคนมันก็บ่คือกันเนาะ
ๆบางผู้จัดพื้นในความดุคโลอยู่
นี่แสดงจัดพื้น
พี่น้องตอนนี้กะคนพื้นกะเต็มเลยเนาะแล้วก็เฮากะสิไปอันนั้นเนาะเนาะแม่เนาะ ไปยังเกาะ
เอาดอกติ้ว
ไปเอาดอกติ๋วเนาะพี่น้องดอกติ๋วหรือผักติ๋วมันมีอยู่ว่าผักติ๋วยังไงหรือว่ามันเหมือนละแม่ มีอยู่เนาะแม่น้อง
คน
หากผักติ๋วกะสิน้อยแน่แต่ว่า
คนปั่นอะนะคนชอยลูกสาวแล้วพี่น้อง
คนคนสอยกันนะพี่น้องเพราะว่าตอนนี้แซงกันเมื่อไหร่นะพี่น้องก็พาไป เก็บผักติ๋วหรือว่าเก็บดอกผักติ๋วฮะแหละปะ หากะสิไปเนาะ
ความ
นี่ก็ยางไปห้านะ ก็ผักติ๋วเนาะแม่เนาะ ไปเก็บเอาดอกมัน ดอกมันนี่มันเนียนคือสีแสมเนาะ บนยางไปจำทางพี่น้องยางไปจำทางก็ได้แต่ว่ามันไกลเลยยางละอ่ะ ในที่สุดก็มาหอดกก ดอกซากุระแห่งเมืองส้นนะพี่น้อง ก็คือดอกผักติ๋ว
เมื่อกี้ก็คนปัก
อาจจะสิปะขอปะ
พอไปเท้าหายไปนั่นเด้
อาจจะเมื่อน้องคำ
เมื่อมาทำ
เออมือเข้ามาแต่บันลาวฮะ
เอามือมือไปเอาผักนี้
อืม ดอกซากุระนะพี่น้อง เมื่อชีทายให้เบิ่งไกลๆนี่พี่น้อง
งามนะ นกแป้งใหม่ก็
นี่ดอกซากุระ
เจ้าต้มเนียนนะ
อืม
ผักติ๋วขาวแสบนะ
อืม
จะมาเอาหรอ
ผักติ๋วเพิ่นบ่ได้ห่วงผู้ใดอยากได้มาเอาเพราะมันสูงแห้งนี่เนาะแม่เนาะ
อันนี้มันเป็นเดินของเขาเจ้า ที่แกง ใส่เห็ดอันนั้นเนาะ
แกงเส้นน้ำผาเนาะหรือเฮ็ดเค็มเนาะ
เออเห็ดน้ำผาหรือว่าเห็ดบด
เฮาอยากอีได้ไหมเอ้ย
นี่บ่
นี่พี่น้อง งามงามตัวจริงค่ะงามงามพี่น้องแต่ว่าอันนี้มันมืดแซงอะเนาะ
เอ้าอีช่างหล่น
มันแต่ดอกหล่นมันบ่หล่นเป็นงา ได้ไหมงานนี่มันหักไอ้แม่มันยังทันได้ลง
ฮะ
ให้แม่แม่นนะพี่น้อง ดอกหางามงามเนาะแม่แต่ว่ามันอยากหวงมันเลยเนาะมันสิมีหมากมันแหน่เนาะ หยอดก็มีอยู่พี่น้องเออเฮาก็สิเอาบ่หลายปานใดเนาะแม่เนาะ เพราะว่า เอาพอได้กินกับป่นก็พอแหละ เพราะมันแม่นหยางเลยพี่น้องมันสูงสูง ตอนนี้ก็เก็บดอกซากุระลาว เก็บใส่ถุงนะพี่น้องก็คือว่าดอกผักติ๋วหั่นแหละบ่แม่นดอกซากุระดอกเฮาก็สิเก็บบิดใส่ถุงแม่เนาะเรือมาบิดอยู่เฮือน
เก็บเอาอยู่เออพูดแล้ว
เอาสิ
เอาบ่ลายถ้าเอาเมื่อลายกะ
อย่าคิดบ่หมดเนาะ
แม่น
ก็คือแม่นิสากับนิสาเรื่องนั้น
แม่นแหละ
น่าสิแม่น มันไปตลาด
ติ๋วขาว
เก็บพอได้กินซื่อๆเสียค่าเนาะ
แซ่บ
หักสุราใบมันก็บ่ยังมีสุรามันมีแต่ดอกเฮาบ่เคยกินจักเทื่อได้ดอกมันนี่ จะเคยกินบ่แม่
ต้มเนียนแซ่บ
มันคล้ายๆคือดอกอันนั้นบ่จ๊ะ ดอกหยังก็ดอกแคบ่ดอกแคบานบ่
ที่ชมๆด้วยนะ
เยี่ยมชมบ่
ชิมมึงดู ชิมดู
ดอกมันนี่
อ่ะ
สมอยู่ทำสมบ่แห้งคือไหวนะ
เก็บเอามาตอนนี้มันก็เริ่มคำเลยเนาะ ไกลทางเมื่อ
นั่นมันก็บ่สมบ่นะ
ติ้วแดงหันชมเนาะ
พูดเนาะบ่ได้เก็บ เมื่อไรก็ค้นขึ้นลงรถอีกเนาะ ซ้ำเนามึด ได้บ่ได้ดอกพี่น้องได้ประมาณสี่ห้างอายอะ
ใหม่ก็มันบ่เป็นแงมปะนะ
ไม่กล้าบอกยังไงนะ เยี่ยมหมดเลย
ก็จะเป็นแคมทาง เดี๋ยวแคมทาง อันนี้ก็จะเป็นเดินบอลก็จะเอาทอกเสาเนาะพี่น้องเนี่ย
ทอกซอดักทอกทอ
เป็นทอกทอคนคายยักต้นเท่าไรก็บ่ฮู้ เพราะว่าเป็น
หลักหลายปีแล้วเนาะราคามันก็บ่คือเก่าเนาะ
เดินของเขาเจ้าเนาะ อ่ะ คือสิแพงช่วงนี้ปะ
ปะ นี่เนาะ
กลับเมื่อหาซาเล้งอีก
กลับมาหาสเลงขี่ขับสเลงมาคือเก่าปะ ปัญหาก็คือค่ามานี่เขามาได้แต่ค่าออกจะเอารถออกได้หรือบ่
<laughs> ไป
ออกได้ตั้มได้
เดี๋ยว แม่แก้วบ่ได้ขึ้นนำลูกสาวเนาะสิย่างเอ้า บ่กล้าขึ้นเพราะว่ามันหนัก แสดงก็บ่เคยขับซาเล้ง แล้วก็บ่อยากถนัดปานใด เพิ่นแสดงแล้วก็สิ ออก ทางเนาะปัญหาจะสิออกได้หรือบ่ ไปได้นั่งได้บ่ ตุ้ยตุ้ย
โอ้เก่งเติบแล้วเนี่ยข้านอนมือแบบนี้นั่นเหรอค่ะแบบจริงจัง
หนักบ่ไป
บรินักนะ
เออ
เนาะพี่น้องตอนนี้ฮะก็ขี่รถมาหอดเฮือนเนาะพี่น้องแสดงฮะก็ขับแบบสามเถื่อขับเนาะพี่น้องในหอบปีนี้เนาะแต่ว่าขับแบบจริงจังก็คือหอบนี้เนาะพี่น้องแสดงว่าสิบ่มาหอดเฮือนก็หอดเนาะแม่เพิ่นบ่กล้าขึ้นนำเนาะพี่น้องเพราะเพิ่นย้านอีกอย่างคันถ้าเพิ่นขึ้นก็บ่มีหม้องนั่งเนาะ เพิ่นเลยว่าแม่เพิ่นสิย่างมาแล้วก็เพิ่นว่าให้แสดงเอาลงเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็มาหอดเฮือนไปเทียมหอยเนาะพี่น้องแล้วก็บัดนี้เฮาก็สิค้นพื้นลงเนาะตอนค้นพื้นลงนี่ก็สิบ่ได้ถ่ายเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ซาแดงวงส้นเนี่ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันคลิปหน้าบ๊ายบาย